หลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เรื่อง ภาวะหมดสติ
ในเรื่องของการเจ็บป่วยฉุกเฉิน เป็นอาการที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน หากไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ผู้ป่วยจะมีโอกาสเสียชีวิตได้สูง หนึ่งในนั้นคือภาวะหมดสติค่ะ ภาวะหมดสติเป็นภาวะคุกคามต่อชีวิต เมื่อเกิดภาวะนี้จะทำให้ลิ้นตกไปอุดกั้นทางเดินหายใจ ทำให้หยุดหายใจและหัวใจหยุดเต้นตามมาได้ค่ะ ซึ่งภาวะหมดสติส่วนใหญ่มักมีสาเหตุมาจากอาการที่เกิดขึ้นหลังจากหยุดชัก โรคหลอดเลือดสมองขาดเลือด การบาดเจ็บที่ศีรษะ และภาวะน้ำตาลในเลือดผิดปกติ โดยผู้ที่มีภาวะหมดสติ จะมีอาการไม่รับรู้ หรือไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้น และสิ่งแวดล้อมใดๆทั้งสิ้น ทั้งแสง เสียง และความเจ็บปวด กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายจะคลายตัวและอ่อนแรง รวมทั้งไม่สามารถกลืนหรือบ้วนสิ่งต่างๆที่อยู่ในปากได้ ดังนั้นเมื่อเราพบผู้ที่สงสัยว่ามีภาวะหมดสติ ควรป้องกันการเสียชีวิตจากการขาดอากาศ เพราะลิ้นไปอุดกั้นทางเดินหายใจ โดยจัดให้ผู้หมดสติอยู่ในท่านอนที่ปลอดภัยหรือนอนตะแคงกึ่งคว่ำ เพื่อช่วยให้ทางเดินหายใจเปิดโล่ง หายใจได้สะดวกขึ้น รวมทั้งไม่สำลักน้ำลายหรือสิ่งอาเจียนใดๆนะคะ เมื่อท่านพบผู้ที่สงสัยว่ามีภาวะหมดสติ ให้ประเมินอาการเพื่อให้การช่วยเหลือตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกก่อนเข้าไปให้การช่วยเหลือ ให้ประเมินสถานการณ์ก่อน ถ้าสถานการณ์นั้นปลอดภัย ค่อยให้เข้าไปประเมินอาการผู้บาดเจ็บ โดยให้ประเมินการตอบสนองและการหายใจ โดยให้ผู้ช่วยเหลือนั่งคุกเข่าทั้งสองข้าง ข้างลำตัวของผู้บาดเจ็บ แล้วใช้มือตบบริเวณไหล่ทั้งสองข้าง ปลุกเรียกดูการตอบสนอง โดยให้สังเกตการพูดและการขยับตัว หลังจากนั้นให้สังเกตดูว่าผู้บาดเจ็บมีการหายใจหรือไม่ โดยดูจากการเคลื่อนไหวของทรวงอกและหน้าท้อง ถ้าพบว่าผู้บาดเจ็บไม่มีการตอบสนอง แต่มีการหายใจ ให้ตะโกนขอความช่วยเหลือว่า ช่วยด้วย มีคนหมดสติ แต่ยังหายใจ ช่วยโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า ให้ด้วย จากนั้นให้ตรวจร่างกายผู้บาดเจ็บ เพื่อประเมินภาวะเลือดออกและกระดูกหัก โดยใช้สองมือคลำ เริ่มตั้งแต่ศีรษะ หัวไหล่ ลำตัวจนถึงสะโพก แขนด้านที่อยู่ไกลตัว แขนด้านที่อยู่ใกล้ตัว ขาด้านที่อยู่ไกลตัว ขาด้านที่อยู่ใกล้ตัว ถ้าพบว่ามีการบาดเจ็บ ให้ปฐมพยาบาลตามอาการ แต่ถ้าไม่พบการบาดเจ็บ ให้จัดให้ผู้บาดเจ็บ นอนในท่านอนที่ปลอดภัย การจัดท่านอนที่ปลอดภัย เป็นท่าพักรอในระหว่างทีมช่วยเหลือกำลังจะมาถึง ซึ่งเป็นการเปิดทางเดินหายใจ ทำให้ผู้บาดเจ็บสามารถหายใจได้โล่งและสะดวกขึ้น น้ำมูก น้ำลาย และอาเจียนต่างๆ จะออกจากปากและจมูกได้ง่าย แต่ในกรณีที่สงสัยว่าผู้บาดเจ็บมีอาการบาดเจ็บของกระดูกสันหลังและคอ ไม่ควรจัดท่านอนที่ปลอดภัยท่านี้นะคะ ในขณะที่รอรถพยาบาล ให้ผู้ช่วยเหลือดูแลผู้บาดเจ็บให้ปลอดภัย และตรวจสัญญาณชีพ ได้แก่ระดับความรู้สึกตัว การหายใจ และจับชีพจรผู้บาดเจ็บเป็นระยะระยะ ถ้าพบว่าผู้บาดเจ็บมีอาการเปลี่ยนแปลง เช่น หมดสติ และหยุดหายใจ ให้รีบโทรแจ้งอาการเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า และให้ทำการช่วยฟื้นคืนชีพ โดยการทำ ซี พี อาร์ เพื่อช่วยชีวิตในระหว่างรอความช่วยเหลือนะคะ เพื่อให้ทุกท่านมีความเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในการประเมินอาการและให้การช่วยเหลือผู้ที่มีภาวะหมดสติ ขอเชิญรับชมจากวิดีโอค่ะ
การช่วยเหลือปฐมพยาบาลณจุดเกิดเหตุ สิ่งที่สำคัญสิ่งแรกคือการประเมินสถานการณ์ เพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาวางแผนเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บฉุกเฉินได้อย่างถูกต้อง การประเมินการบาดเจ็บเป็นการประเมินเพื่อที่จะค้นหาภาวะคุกคามต่อชีวิต โดยมุ่งเน้นไปที่สามระบบ ได้แก่ ระบบหายใจ ระบบการไหลเวียนเลือด และระบบประสาท โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ สำรวจสถานการณ์บริเวณที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว ถ้าสถานการณ์ปลอดภัย ให้ประเมินความรู้สึกตัว โดยนั่งคุกเข่าข้างผู้บาดเจ็บ ใช้มือสองข้างตบไหล่ พร้อมกับปลุกเรียก
คุณคุณเป็นยังไงบ้าง
สังเกตใบหน้าเพื่อดูการตอบสนอง เช่น ลืมตา พูด สังเกตการเคลื่อนไหวของทรวงอกและหน้าท้องเพื่อดูการหายใจ ถ้ามีการขยับขึ้นลง แสดงว่าผู้บาดเจ็บมีการหายใจ หากผู้บาดเจ็บหมดสติมีการหายใจ ให้ตะโกนขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติแต่ยังหายใจอยู่ช่วยโทรหนึ่งหกเก้าให้หน่อยค่ะ
ตรวจร่างกายผู้บาดเจ็บตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เพื่อดูว่ามีบาดแผล กระดูกหักหรือไม่ โดยใช้มือคลำส่วนต่างๆของร่างกายดังนี้ ศีรษะ คอ ไหล่ ลำตัว สะโพก แขนด้านนอกตัวผู้บาดเจ็บ แขนด้านในตัวผู้บาดเจ็บ ขาด้านนอกตัวผู้บาดเจ็บ และขาด้านในตัวผู้บาดเจ็บ ถ้าไม่มีเลือดออกและกระดูกหัก ให้จัดท่านอนที่ปลอดภัย การจัดท่านอนให้กับคนหมดสติแต่ยังหายใจ โดยจัดให้ผู้บาดเจ็บนอนตะแคงกึ่งคว่ำไปข้างใดข้างหนึ่ง มีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้ลิ้นไม่อุดกั้นทางเดินหายใจ และยังทำให้สิ่งอาเจียน น้ำมูกน้ำลายไหลออกจากปากและจมูกได้สะดวก โดยมีขั้นตอนดังนี้ เหยียดแขนผู้บาดเจ็บที่อยู่ข้างตัวผู้ช่วยเหลือให้ตั้งฉากกับลำตัว จับแขนอีกข้างหนึ่งพาดไว้ที่หน้าอก ผู้ช่วยเหลือใช้มือหนึ่งจับไหล่ อีกมือหนึ่งจับบริเวณสะโพก หรือข้อพับเข่าขาด้านนอกของผู้หมดสติ ดึงผู้หมดสติให้นอนตะแคง สอดมือของผู้หมดสติไว้ใต้คาง เพื่อช่วยประคองไม่ให้ทางเดินหายใจพับลงมา ดึงเข่างอขึ้น ไม่ให้หน้าท้องแนบพื้น ตรวจการหายใจอีกครั้ง โดยใช้หลังมืออังที่ปาก จมูก และจับชีพจรที่ข้อมือผู้บาดเจ็บเป็นระยะ จนกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึง ภายหลังจัดท่านอนเรียบร้อยแล้ว บริเวณหน้าอกและหลังของผู้บาดเจ็บต้องอยู่ในท่าตะแคงกึ่งคว่ำ เอียงตัวประมาณ สี่สิบห้า องศากับพื้น
ในการประเมินและให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่มีภาวะหมดสตินั้น สิ่งสำคัญที่นักปฐมพยาบาลต้องตระหนักคือ ถ้าพบผู้บาดเจ็บที่มีภาวะหมดสติ แต่ยังหายใจ และตรวจร่างกายแล้วพบว่าไม่มีกระดูกหัก ให้ช่วยจัดท่านอนที่ปลอดภัย เพื่อให้ผู้บาดเจ็บสามารถหายใจได้ ในระหว่างรอความช่วยเหลือทางการแพทย์นะคะ